โอ้โห ขี้เปิ้นลับอ่ะ โอ้ เนี่ยเขาว่าหางหมีกะเฒ่า ที่เขาอยู่ใกล้ป่าใกล้ดอยเนาะ โอ้โธ่ พอเหรอ
ของในน้ำ
โอ้ ญาติแม่เซลเขาก็เอามาหื้อนี่ ลายน้ำกะ โด โอ้ บ่เฮ้ย หางหมีอ่ะ เนี่ย เขาอยู่ด้วยกันสามเกลอนะกะ เนี่ย ไอ้ตัวนี้ใจซ้อหน่อย <laughs> เนี่ย หางหมีอ่ะ พอเหรอ แล้วเดี๋ยวนี้นะ หานะ เอาผ้าห่มผ้าหยังใส่ในรถพ่วงไว้หั้นหมดอะ บอกลุงเผละ โอ้โห ไป โห เฒ่าละ เดี๋ยวกกซอยแบบเนี้ยกะ ลายพวกกะ โอ้ บ่า หานี่ หากำลังมาได้กินหางหมีแต๊นะ อุ้ย เฮ้ย อี้กะ จุกปาก มาบ่าเฒ่าบ่า สุดยอด สุดยอด โอ้โห แม่นแต๊เนาะ นี่มันใจ้หางงูนะเนาะ หางงูมันจะอี้รถ โอ้ หางหมีแต๊กะนะ เฮ้ย จะไปมาเนอะ จะไปมาเนอะ
30,000 นะ
นี่นะ ตัวนี้นะ
หางน่ะ 30,000
โด โอ้ 30,000 เงินนะ
เงินเขา
<laughs> ถ้าเอี้ยว่ะ ถ้าเอี้ยว่ะ ถ้าว่ะ จบข่าว เออ เอี้ย เอี้ย เอี้ย